เป็นครั้งแรกของเสราะกราวบันเทิงศิลป์นะครับ ที่ตาม LT ภาพยนตร์มาถ่ายทำนะครับ ถึงจังหวัดเพชรบุรีครับพี่น้อง วันนี้เป็นงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อชวนสุขศรีและก็คุณแม่น้อยสุขศรีนะครับ ซึ่งลูกหลานได้แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับจากไปแล้วด้วยการจัดงานศพฌาปนกิจศพอย่างสมเกียรตินะครับ ซึ่งเป็นงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ ในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง LT ภาพยนตร์กับเสราะกราวบันเทิงศิลป์ได้มีโอกาสมารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่วัดดอนเตาอิฐ ตำบลปึกเตียน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ สมเกียรติเจ้าภาพครับพี่น้อง อันนี้ให้ดูเมนลอยนะครับ เมนลอยของภาคกลางค่อนมาทางภาคใต้นะครับ ก็จะแตกต่างกับภาคอีสานเรามากนะครับ มีการประดับประดาไฟสวยงาม มีการจัดเต็นท์นะครับ หลายเต็นท์มากเลยนะครับ พี่น้อง มีมหรสพสมโภชสองวันครับ วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นี้นะครับ ก็เป็นการมหรสพ มีมหรสพเก้าอย่างกับหนังกลางแปลงหนึ่งจอนะครับ ที่เป็นตัวแทนของภาคอีสานใต้นะครับ ก็คือ LT ภาพยนตร์มาในจอขนาด สามสิบแปดเมตรห้าสิบ นะครับ มีการประดับประดานะครับ บริเวณประกอบพิธีอย่างสวยงามครับ ซึ่งภาคกลางคืนนี้มีการปิดไฟไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็คงเหลือไว้แต่ไฟที่ประดับประดาเมรุนะครับ เมรุลอยนะครับ มีกินนกกินรีด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นปี่พาทย์ชื่อดังจากนครปฐมครับ ปี่พาทย์นี้เป็นปี่พาทย์วงเงินล้านนะครับพี่น้อง แล้วก็มีมหรสพที่มาตั้งเครื่องไว้แล้วก็คือลิเกวงเทวันนะครับ อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับพี่น้อง ซึ่งเสราะกราวบันเทิงศิลป์ก็มาถ่ายตอนนี้ก็เวลาประมาณหกทุ่มนะครับ เจ้าภาพให้รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูการติดตั้งหนัง แต่ก่อนไปถึงหนังนี่จะได้เห็นไฟที่ประดับอยู่นะครับ ระหว่างทางเนี่ยครับ ไฟต้นปาล์มนะครับ ไฟต้นปาล์มสวยงามมากครับ หลายต้นมากครับ มาถึงวัดดอนเตาอิฐก็ให้ดูโบสถ์ก่อนนะครับ โบสถ์สวยมากครับพี่น้อง เป็นวัดที่เก่าแก่มีของดีครับ นี่ก็ประดับประดาด้วยต้นตาลนะต้นปาล์มนะครับ ไฟต้นปาล์มนู่นสุดลูกหูลูกตาเลยครับพี่น้องเป็นกิโลกิโลเลยนะครับ ดูบรรยากาศ ตอนกลางคืนนะครับ ก็มีการปิดไฟบางส่วนแล้วก็บางส่วนก็มีการติดตั้งแล้วนะครับ นี่เป็นวงลิเกครับวงลิเกขนาดใหญ่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวคืนนี้จะพาไปดูทางด้านหน้าทางด้านภาพยนตร์ว่าเขาทำอะไรกันแล้วนะครับพี่น้องนะ ติดตามชมในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ